อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 19 องศานะทุกคนดูดิ อุ้ยหนาวเมื่อเช้ามัน 17 เรื่ององศา
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take her
ลมยังก็ทะเลนะ
I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. 'Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, got some egos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. 'Cause she's like sex, drugs, cocaine, that's so insane. Jealous of the glow that she wears up on
คำเตือน รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียงพฤติกรรมไม่เหมาะสม ความรุนแรง โปรดจำไว้ว่านี่คือ คลิปตกปลาหาอยู่หากิน เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี และผู้ใหญ่ที่ยังแห้วอยู่ อย่าลืมไปหากบยางค่าย TF มาติดกล่องกันไว้ด้วยนะจ๊ะ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับนานานักตกปลาทุกท่านวันนี้มาพบกับผมในช่อง TUL Fishing เช่นเคยนะโดยวันนี้เราก็จะมาตีปลาช่อนข้างทางเหมือนเดิมนะเป็นหมายบ่อหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งอีกเช่นเคยนะก็ตอนนี้ก็น่าจะใกล้สิ้นเดือนแล้วแหละก็ใกล้จะปิด ไม่ให้ตกอีกนะก็ อากาศหนาวนะช่วงนี้มาตีปลาช่อนให้ดูว่าอากาศหนาวๆแบบเนี้ย จะต้องแก้เกมยังไงจะตีมันยังไงใช้เหยื่ออะไรนะเดี๋ยวไปรับชมกันเลยโดยเซตอุปกรณ์วันนี้ก็จะเป็นชุดคัน spinning นะไม่ได้จับนานก็จับซะหน่อยเป็นคันอาชิโน่ 4T นะ weight 6-12 นะรอกเป็นไดว่าเลฟลอส LT เบอร์ 2,000 นะ XH ใส่ PE 1.5 ใส่ช็อคหน้า 30 ปอนด์นะเดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าว่าอากาศหนาวๆอย่างเงี้ยกี่องศานะใช้เหยื่ออะไรปลาถึงจะกัดดีไปรับชมกันดีกว่าโอ้ยอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันดีกว่าครับลุย เหยื่อที่ผมเลือกใช้นี่นะต้องเป็นกบยางดำน้ำนะอันนี้เป็นเหยื่อกบยาง two-way นะของผมเอง รุ่นสะเทินน้ำสะเทินบกนะอันนี้ <laughs> อากาศหนาวนะใช้งานมาหลายครั้งสีมันเลยตกหน่อยมันแห้งเดี๋ยวถ้าลงน้ำก็จะ ปึ๊บ กลับมาสีสดงดงามเหมือนเดิมนะม่วงหรอยม่วงหรอยเดี๋ยวดูอุณหภูมิกันตอนนี้กี่องศานะนี้อยู่ที่ 19 องศานะทุกคนดูดิ อุ้ยหนาวเมื่อเช้ามัน 17 เรื่ององศาด้วยซ้ำอันนี้คือแดดเริ่มออกอุณหภูมิเลยสูงขึ้นหน่อยแต่อากาศอย่างเงี้ยเวลาเนี้ยกำลังดีต้องประมาณ 7:30 เป็นต้นไปนะถ้า 6 โมงเช้านี่คือปลามันลอยอย่างเดียวมันน้อยตัวที่จะกัดนะ ก็เดี๋ยวมารับชมกันดูแดดออกเงี้ยปลาเริ่มจะกัดดีนะ ก็เน้นจะเป็นเหยื่อใต้น้ำเป็นหลักนะเทคซัสก็ได้ แต่ที่จริงอ่ะกบยางเลื่อยเปื่อยก็ได้นะแต่ ดูหมายดิมันค่อนข้างที่จะรกแล้วก็ผมกลัวมันจะขาดผมก็เลย เลือกใช้เป็นกบยางtwo-way ของผมนะขาดก็ไม่เสียดายเพราะว่ายังไงมันก็กัดอยู่แล้วไปเดี๋ยวไปรับชมตามหาแต้มแรกกันดีกว่าครับลุย เป็นไงหนึ่งแต้มพุ่งมาดูดเบาๆ เนี่ยตามสไตล์ปลาขี้เกียจปลาหน้าหนาวจะเป็นอย่างนี้เลยนะจะไม่ค่อยขยับร่างกายเราต้อง ส่งแบบว่า เหยื่อไปใกล้ๆตัวใกล้ๆปากมันนะ เพราะว่ามันจะขยับร่างกายน้อยช่วงนี้มันจะสะสมพลังงานนะเหมือนจำศีลอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ส่งไปเบาๆเดี๋ยวมันจะพุ่งถ้าอยู่ใกล้ๆมันสนใจมันจะพุ่งมาดูดอย่างนี้เลยตัวนี้ก็ประมาณ3ขีดนะนี่ ไปตามหาได้ต่อไปครับกับกบยางถ้วย เจ๋วเลยข้างบัลลังก์ชิงหลิวเขาเลยนะมันน่าจะมากินอาหารกินลูกปลาที่มาเขาเศษอาหารมาอ่อยมาล้างมือตรงนี้นะเจ๋วตามหาแต้มต่อไปครับ very good จะสูบ เห็นตัวแล้วเมื่อกี้ มัวแต่เมออยู่ กัดเราแค่สวนเมื่อกี้ กระสูบเลยอะ เสียดายเว้ย ไม่เต็มปากปากมันเป็นลื่นๆมันอารมณ์เหมือนฮุบเหยื่อไม่ได้กัดเหยื่อ เอาใหม่เอาใหม่ หลุด แม่งเอ้ย
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
กระสูบหรือช่อนมันนะ เอาใหม่
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
อันเนี้ยช่อน แต่น่าจะตัวเล็ก ดูดตุ๊บแน่นๆเลยนะเมื่อกี้ ไม่อยู่ได้ไงวะ
แล้วทำไมปลามันไม่ค่อยกัดไม่ค่อยเหลือตัว ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่านะน่าจะซูมไม่ได้ เนี่ยยอดกิ่งต้นอะไรเนี่ย มี เหยื่อเท็กซัสลิกนะหนอนยาง พันอยู่นะน่าจะดึงขาดเขาน่าจะมาตีแล้วน่าจะดึงขาดไปนะ โอ้โหก็ว่าวันนั้นขี่สัก 2-3 อาทิตย์ก่อนขี่ผ่านดูนะโอ้โหลอย เต็มข้างฝั่งลอยเรียงหน้ากระดานแบบนอนให้เห็นตัวเลยนะ แหมทีเอาเบ็ดมาตีปุ๊บไม่เหลือก็ว่า นอนลอยอย่างนี้นายจะรอดได้ไงล่ะจอนนี่ เองโดนไปแล้วสินะโดนเท็กซัสลิกไปนะดูดิ ติดอยู่ปลายยอดหญ้าเสียดายเสียดาย ก็ว่าทำไมไม่ค่อยเหลือตัวให้กัดเงียบๆนะ <laughs> ได้ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะโอ้โห ไปเรายังไม่ย่อท้อเราลุยกันต่อไปครับ ซ้ายนี่ยังไม่ได้ตีเลย โอ้ลมมันก็ทะเลเลย โอ้ยเอ้ยหลุด มาเห่าทำหาตกใจหมด รอดไปนะ ว้า ไอ้เชี่ยหลุด ไม่งเอ้ย หลุดไหนวะ เห็นไหมเนี่ย โอ๊ย ยังไม่น่าลงน้ำนะ เพราะว่ายังไม่ได้ยินเสียง ดิ้นเท่าไหร่เลย โอ๊ยโอ๊ยน้ำ แล้วทำไมมันไม่ดิ้นอ่ะ
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
มั่งเอ้ย ช่อนนะเนี่ย อะไรวะทำไมมันอ่อนได้ขนาดนี้วะเนี่ย ตัวเล็กตัวเดียวนอกนั้นหลุดบัด หยังวะหยังวะหยังวะ โอ้ย ทำไม ใช้บ่อยอย่างนั้นนะ อะไรอะ ลงจีวุฒนะ ไอ้หำเอ้ย โอ้โหปลาว่ายหนีเลย ปลาไหลมอลลี่
กวนตีนขมับแม่ง
เห็นตัวปลาเลยอะ ไปไหนล่ะ โอ้โหเซ็งชิบหาย ฮ่าย ว่าช่อนเอ๊ะแต่มันก็เหมือนกระสูบอยู่ด้วย เห็นมันขยับตั้งแต่เมื่อกี้แหละ ตอนแรกคิดว่ากระสูบ แต่มันดูดตุ๊บนี่เหมือนช่อนเลยว่ะ บ่เฮ้ยหานี่ ถ้ามันกัดอีกรอบอาจจะเป็นกระสูบ นั่นน่ะ หูยแม่งเอ้ย กัดไม่โดน ไม่เนียน ใหญ่ด้วยเนี่ย <laughs> มันจะไปรอดพ้นฉันได้ยังไงแล้ว <laughs> นี่แหละเทคนิคปลาช่อนหน้าหนาวนะก็คือ อุ้ยได้ตัวไซส์ดีเลยนะ อันนี้กบยาง F1 นะเห็นไหมเด็กมันก็มาตีเป็นประจำนะ แต่ที่ผมจะให้ดูก็คือ นี่นะ กับร่องอย่างเงี้ยเมื่อกี้มันมีอาการขยับใช่ไหม มันก็มาดักกินลูกปลาอยู่แถวหน้าทางเชื่อมปากท่อนี่แหละ ท่อสองท่อต่อกันนะ มาดักกินลูกปลาอยู่แล้ว มันจะพลาดได้ยังไง อยู่ที่ว่าจะแม่นแค่ไหนปลาเคยระแวงแค่ไหนตอนผมว่าเด็กน่าจะไม่ค่อยมาตีแถวนี้นะ ปลามันเลยไม่ค่อยระแวงเท่าไหร่เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะรกแล้วก็มันมีช่องตีน้อย เด็กน่าจะมองข้ามนะ แล้วเราก็จะเก็บมันอย่างนี้เลยอ้าว นี่ดีนะไม่หลุดอ่ะวัดตึงมาเลย เป็นกบยาง F1 นะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยไซส์ประมาณ2ขีดอ่ะเกือบ3ขีดนะ ประมาณนี้ ตัวเย็นเจี๊ยบเลยปลาหน้าหนาวอ่ะ ไป เดี๋ยวเรามาตามหาแต้มต่อไปครับตอนนี้ก็2แต้มแล้วเนาะตอนเช้ารอบหนึ่งแล้วก็ตอนนี้อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเราให้ดูอุณหภูมิว่า ตอนนี้กี่องศา27องศาถือว่าโอเคแล้วตอนเย็นนะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน กับการตีปลาช่อนหน้าหนาวถ้าหนาวก็นอนห่มผ้าอย่าไปออกมาเลยทรมานตัวเองเปล่าปลาก็ไม่ค่อยกัดตอนนี้ประมาณเกือบ5 โมงแล้วนะก็แดดร่มลมตกก็ออกมาตีก็โอเคประมาณนี้ไปตามหาแต้มต่อไปครับลุย สาเพียนี่ เจกา แม่งเอ้ยหลุด ตามอยู่เลยนะ อ่ะครับแล้วก็คงต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะผลงานปลารวมทั้งหมดคลิปนี้ก็2แต้มนะก็แนะนำเลยตอนเช้าๆก็คือนอนห่มผ้าอยู่บ้านเถอะ <laughs> แดดออกมาอุ่นๆหน่อยก็ค่อยออกมาหาตีแล้วกันนะไม่งั้นก็มาตีช่วงบ่ายๆเย็นๆแล้วกันเหมือนที่ผมมาตีตอนเช้าไม่ไหวหนาวปลาขยับตัวน้อยมาก แต่ถ้าหมายไหนตัวเยอะมันก็โอเคนะก็ฤดูกาลนี้มันเหมาะกับการล่ากระสูบจริงๆนะให้ดู บรรยากาศยามเย็นนะตอนนี้ก็ 5:40 ละก็ประมาณนี้แล้วกันก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง TUL Fishing นะฮะตัวเดียว <laughs> น้องเขามาทักทายนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง TUL Fishing นะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับไปลุย เราเป็นคลิปกระสูบดีกว่าครับไป